สวัสดีค่ะ Good morning student นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง hobby นะคะสำหรับคลาสเรียนออนไลน์วันแรกของเรานะคะ hobby นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า hobby นะคะ what does it mean in Thai นะคะ แปลว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค hobby นะคะ คืองานอดิเรกนะคะ งานอดิเรกที่เราทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์คำแรกเลยนะคะ Play the piano, play the piano นะคะ Play the guitar, play the guitar. Play the recorder, play the recorder. Make model, make model. Make film, make film. Do karate, do karate. Do gymnastic, do gymnastic นะคะ Play table tennis, play table tennis. Play badminton, play badminton. Play volleyball, play volleyball. เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงานอดิเรกของเรานะคะ ประโยคที่ 1 นะคะ Play the piano, play the piano นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรนะคะ Play the piano นะคะ ก็คือเล่นเปียโนนั่นเองนะคะสำหรับข้อที่ 2 ค่ะ number two นะคะ Play the guitar, play the guitar นะคะ แปลว่าเล่นกีตาร์นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป Play the recorder, play the recorder นะคะ แปลว่าเล่นขลุ่ยหรือเป่าขลุ่ยนั่นเองนะคะ Make model, make model นะคะ ก็คือการสร้างโมเดลนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ Make film, make film นะคะ นั่นก็คือสร้างภาพยนตร์หรือถ่ายภาพยนตร์นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ Do karate, do karate นะคะ นั่นก็คือการฝึกฝนคาราเต้นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป do gymnastic, do gymnastic นะคะ ก็คือเล่นยิมนาสติกนั่นเอง และข้อต่อไปนะคะ Play table tennis, play table tennis นะคะ Table tennis ก็คือการเล่นปิงปองนั่นเอง และข้อต่อไปนะคะ Play badminton, play badminton นะคะ นั่นก็คือเล่นแบดมินตันนะคะ And the last word, play volleyball, play volleyball นะคะ เล่นวอลเลย์บอลนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูประโยคกันนะคะ Can you play volleyball นะคะ จิมมี่เป็นคนสอบถามทอมนั่นเองนะคะ Can you play volleyball นะคะ ทอมตอบว่า No, I can't. I can do gymnastics นะคะ Play นะคะใช้กับ volleyball นะคะ ส่วน gymnastics นะคะใช้ do นะคะนักเรียนครูอยากให้นักเรียนนะคะลองฝึกนะคะใช้ประโยคเหล่านี้นะคะว่าเราเนี่ยออกเสียงถูกไหมนะคะโดยการขึ้นต้นประโยคว่า Can you play นะคะ Can you do นะคะคำตอบก็ Yes, I can. No, I can't แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะอธิบายนะคะว่าฉันไม่สามารถเล่นสิ่งนี้ได้ แต่ฉันสามารถเล่นสิ่งนี้ได้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูคำศัพท์กันนะคะ อย่าง number one, Can you play the piano? Can you play the piano? ถ้าเราเล่นได้นะคะ เราจะตอบว่า Yes, I can นะคะ Yes, I can นะคะ แต่ถ้าเราเล่นไม่ได้ เราจะตอบว่า No, I can't. No, I can't นะคะคำที่สองนะคะ Can you play the guitar? Can you play the guitar? นะคะ ถ้าเราเล่นได้นะคะ เราจะตอบว่า Yes, I can นะคะ ถ้าเราเล่นไม่ได้ เราจะตอบว่า No, I can't นะคะ ข้อต่อไป Can you play recorder? Can you play the recorder? นะคะ คุณสามารถเล่นขลุ่ยได้ไหมนะคะ เป่าขลุ่ยได้ไหม ถ้าเราเล่นได้นะคะ เราก็ตอบว่า Yes, I can นะคะ ถ้าเล่นไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องตอบว่า No, I can't นั่นเองนะคะ Can you make model? Can you make model? คุณสามารถสร้างโมเดลได้หรือไม่นะคะ ถ้าเราทำได้ประโยคเดิมนะคะ Yes, I can นะคะ ถ้าเราทำไม่ได้นะคะ เราก็ตอบว่า No, I can't นะคะ ข้อต่อไปค่ะ Can you make film นะคะ Can you make film? คุณสามารถสร้างภาพยนตร์ได้หรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนทำได้นะคะ นักเรียนก็ตอบว่า Yes, I can ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็ตอบว่า No, I can't นะคะ ข้อต่อไปนะคะ Can you do karate? Can you do karate? นะคะ ข้อต่อไป Can you do gymnastics? Can you do gymnastics? นะคะ Can you play table tennis? Can you play table tennis? นะคะ Can you play badminton? Can you play badminton? นะคะข้อต่อไป Can you play volleyball? Can you play volleyball? นะคะ ถ้าเราเล่นได้นะคะ ตอบ Yes, I can ถ้าเราเล่นไม่ได้ตอบ No, I can't นะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนประโยคได้นะคะนักเรียน อย่างเช่นข้อที่ 1 Can you play football? Can you play football? นะคะ คุณสามารถเล่นฟุตบอลได้หรือไม่นะคะ หากสมมุติว่าเป็นตัวเราเองสามารถเล่นได้นะคะ ตอบ yes I can นะคะถ้าเล่นไม่ได้นะคะ no I can't but I can play piano ก็ได้เช่นกันนะคะ ฉันไม่สามารถเตะฟุตบอลได้นะคะ แต่ว่าฉันสามารถเล่นเปียโนได้นั่นเองนะคะครูหวังว่านะคะนักเรียนจะฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ออกเสียงประโยคนะคะ ฝึกออกเสียงเยอะๆนะคะลูก แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ